かないわ、いやいや、ポンポンとしてしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
สวัสดีค่ะ เลนเองค่ะ กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับจากการโค่นโอเกอร์ลอร์ดล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ เอ็ม พี หมดเกลี้ยงเลย เลยต้องมานอนหมดสภาพอยู่แบบนี้เลยค่ะ ตอนที่ สิบเก้า ก็ไม่เข้าใจหรอก แต่เหมือนจะชนะขาดลอยเลยค่ะ ก็ฝืนมาจนถึงหน้าเมืองฮาโรล่าได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ขอพักอยู่ข้างทางก่อน สมาชิกหน่วยปราบปรามโอเกอร์ เจ้าหน้าที่ของทางกิลด์แล้วก็คนที่กำลังขนย้ายชิ้นส่วนพวกโอเกอร์ เรียกได้ว่าวันนี้วุ่นวายกันเป็นพิเศษเลย หน่วยปราบปรามเองก็มีหน้าที่ต้องทำหลังการต่อสู้ด้วยแฮะ ลำบากน่าดู หัวหน้ากิลด์ก็ช่วยปกปิดเรื่องของฉันให้ด้วยจริงๆ เฮ้เฮ้เฮ้ นักผจญภัยหน้าใหม่ไร้เรี่ยวแรงอย่างเธอน่ะกลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวก็โดนโอเกอร์จับกินหรอก เอาเถอะ เดี๋ยวพวกเราจัดการให้เองสบายใจได้ พวกแกนี่นะ คนที่ช่วยพวกแกไว้ก็คือนักผจญภัยหน้าใหม่ไร้เรี่ยวแรงคนนี้แหละ จริงสิ หลังจากจบเรื่องแล้วไปดื่มกันสักหน่อยไหมล่ะ ได้ไปดื่มกับวีรบุรุษอย่างพวกเราทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้เงินรางวัลแล้ว ฉะนั้นคืนนี้ก็ดื่มกันได้ยาวๆเลยนะ ถ้าเป็นเธอแล้วก็พวกฉันจ่ายได้เรื่อยๆเลย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ หมาป่าตัวนั้นใช่ตัวเดียวกับที่ฆ่าโอเกอร์ในป่าหรือเปล่า บะ บ้านะ เป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะ สองคนนี้ที่ถูกพวกโอเกอร์ไล่กระเจิงไปนี่นะ กำลังนอนพักเหนื่อยนะคะ เพราะฉันเป็นพวกแรงน้อย เป็นงั้นหรอกเหรอ วันนี้ต้องขอบใจเธอมากนะ จะอยู่ที่ฮาร่าอีกสักพักใช่ไหม ถ้ามีเรื่องลำบากอะไรก็บอกพวกเราได้นะ จะช่วยเท่าที่ทำได้นะ ขอบคุณค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีนะคะ ถ้าคอยมาช่วยฉันเรื่องในเมืองได้แล้วก็คงจะดีน่าดู เธอปลอดภัยดีใช่ไหม เธอหายไปไหนมาทั้งเดือนนึงน่ะ นึกว่าโดนโอเกอร์โจมตีไปแล้วซะอีก นิดเลิกทำไมต้องโผล่มาตอนนี้ด้วยเนี่ย ฉันเองก็คอยช่วยเธอเหมือนกันนะ ดูจากผลงานการปราบปรามโอเกอร์ของฉันก็ได้ ไม่ละเกรงใจ ฉันนั่นน่ะผลงานของฉันต่างหาก นิดทำไมถึงสนใจผู้หญิงคนนั้นหนักหนายะ ไปกลับบ้านกันได้แล้ว เฮ้ย ตื้อจริงๆ กลับดีกว่า เมืองฮารุล่าไม่ได้กลับมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะสินะ นอกจากเรื่องที่กำลังฉลองเรื่องการปราบโป๊กเกอร์ได้แล้ว เมืองก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนไปเลยแฮะ ก่อนอื่นก็กลับไปที่โรงแรมก่อนก็แล้วกัน ถึงจะไม่ชอบหน้าพ่อครัวก็เถอะ แต่ไม่มีที่อื่นแล้ว ที่พวกน้อยเขาพักได้ เออ ขอเข้าพัก ทำไมถึงเข้าพักไม่ได้ล่ะ อุตส่าห์เดินทางมาจากเมืองหลวงเลย ต้องขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ห้องพักของทางโรงแรมเราเต็มหมดแล้วครับผม เอ๊โธ่เอ้ย อุตส่าห์มาเพื่อกินอาหารในข่าวลือนั่นแท้ๆ อะไรกันเข้าพักไม่ได้เหรอเหรอเนี่ย แล้วอาหารในข่าวลือนี่มันอะไรกัน เอ๊ะ คุณเลนกลับมาแล้วเหรอคะ คุณลิลลี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ แขกถึงมากันเพียบเลยแบบนี้ ก็ครั้งที่แล้วที่พวกครัวพยายามทำอาหารเลียนแบบคุณเลนแล้วล้มเหลวนะคะ แต่อาหารนั้นดันกลายเป็นข่าวลือในเมืองหลวงและตามหัวเมืองเลยมีหลายคนที่มาที่เมืองฮารุล่าเพราะอยากลองชิมนะคะ มาเพื่อกินไอ้นั่นนะนะ ค่ะ ฉันเองก็คิดว่าไม่เห็นจะอร่อย แต่ก็เพราะแบบนี้ธุรกิจเราเลยรุ่งเรืองค่ะ ก็นะ แต่ว่าในเมื่อห้องพักเต็มแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ เราจะไปหาที่อื่น เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ เออ คือคุณเจ้าของโรงแรมน่ะ เขากันห้องที่คุณเลนเคยพักเอาไว้ให้ไว้นะคะ ที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นขนาดนี้ก็เพราะคุณเลนค่ะ เขาเลยบอกว่าถ้าคุณเลนกลับมาอีกก็เชิญเข้าพักได้เลยค่ะ จะดีเหรอคะ แน่นอนครับ คุณก็จ่ายเงินให้เราด้วย ได้สิคะ ผู้จัดการเองก็โอเคแล้วค่ะ มื้อเย็น โอ้โห คนเต็มเลยแฮะ ปกติที่โรงแรมจะมีอาหารสองชุดสามชุด เตรียมมาให้แขกสามารถเลือกกินแบบที่ชอบได้เลย แต่ตอนนี้แขกเพิ่มขึ้นเพราะอาหารใหม่ที่ว่าเลยจัดเข้าไปอยู่ในเมนูด้วยสินะ ไอเนื้อออร์คที่นั่นที่น้ำมันเยิ้มจนชุ่มขนมปังนั่นนะนะ เดี๋ยวก็ได้ท้องเสียหรอก ถ้าแบบนั้นกลับไปกินไส้กรอกเหมือนเดิมแล้วกัน เอาเป็นเมนูแนะนำเนื้อออร์คทอดประกบขนมปังสินะคะ เอ๊ะเพื่อนร่วมงานของคุณลิลลี่นี่นา ชื่ออลิสค่ะ แล้วคุณลิลลี่ล่ะคะ ขออภัยที่ให้รอค่ะ วันนี้แขกเต็มเลยเลยทำงานตัวเป็นเกลียวอยู่นะคะ งั้นช่วยบอกเธอให้หน่อยสิว่าพอเสร็จงานนี้แล้วช่วยเอาขนมปังไส้กรอกที่เป็นเมนูแนะนำมาที่ห้องของฉันด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ได้กินข้าวด้วยกันมาสักพักแล้วค่ะได้ค่ะ เออคือว่าหืมให้ฉันไปด้วยได้ไหมคะ อยากเอาของอร่อยๆให้แต่คุณลิลลี่กินสิคะ โอ้โอ้เหยื่อรายใหม่อย่างนั้นเหรอ ทำอาหารเก่งจนเนื้อหอมนี่ลำบากจริงๆนะ ตามสบายเลยค่ะ ที่จริงแล้วไอเมนูแนะนำนี่น่ะ มันยังไม่สมบูรณ์นะคะ คืนนี้มาที่ห้องของฉันสิคะ จะแสดงรสชาติล้ำลึกของเมนูฉบับสมบูรณ์ให้ดูเป็นขวัญตา ครึ่งชั่วโมงต่อมา ขอรบกวนด้วยค่ะ เอาเมนูแนะนำมาแล้วค่ะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยไหมคะ ขออภัยที่ให้รอนะสาวๆ ใช้ช้อนตักออกมาแบบนี้ ราดมัสตาร์ดและซอสมะเขือเทศลงไป นี่แหละคือ ไส้กรอกที่แท้จริงล่ะ ไส้กรอกที่แท้จริงฮอทดอก รู้มาตอนที่ไปหมู่บ้านทางใต้น่ะ ซอสมะเขือเทศนี่มันก็คือการเอามะเขือเทศมาบด แล้วผสมอย่างอื่นลงไป ส่วนมัสตาร์ดนี่พอดีไม่มีน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลเลยใช้เป็นธรรมดาแทน เชิญชิมกันได้เลยค่ะ นี่สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เอิมทำไงดีล่ะ ฉันอาจจะทนไม่ไหวแล้วก็ได้ พาเด็กสาวสองคนเข้ามาในห้องพักแบบนี้ รู้สึกลามกยังไงก็ไม่รู้ อะไรกันเนี่ย อร่อยเกินไปแล้ว ความฉ่ำของเนื้อผสมกับซอส ความเปรี้ยวและความเผ็ดที่ผสมกันนี่ รู้สึกถึงความเปี่ยมปิติที่กำลังกระจายอยู่ภายในปาก ได้ดูหน้ายิ้มๆของเด็กใหม่แล้วค่ะ ดีจริงๆที่ลองทำขึ้นมา ยังมีซอสเหลืออยู่นะคะ ถ้าเพิ่มให้อีกหน่อยค่ะ ขอเพิ่มอีก ขอเพิ่มอีกค่ะ ทำไมเธอได้เยอะกว่าอีก ให้ฉันด้วยสิคะ ไม่เหลือภาพลักษณ์อะไรแล้ว วันต่อมาที่กิลด์นักผจญภัย วันนี้ฉันมาเพื่อคุยกับหัวหน้ากิลด์เรื่องของโอเกอร์เมื่อวาน
เฮ้ยเธอน่ะ
เออ มีอะไรเหรอคะ เจ้าคนที่มาตอแยเมื่อวานเนี่ยนะ ไม่ชอบหน้าเลยเว้ย
เมื่อกี้ทางกิวเล่าให้ฉันฟังแล้วมาป้านั่นแสดงว่าคนที่โคตรพวก monster เมื่อวานก็คือเธอสินะ
ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ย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 หัวกิวทำอะไรอยู่เนี่ย
อย่ามาพูดบ้าๆนะเมื่อวานแค่คู่จะแอบหัวเราะพวกเราหลับพลับหลักอยู่สิท่า
ทำอะไรอยู่นะ
พบจากทางเยนี่ก็กับเรื่องเมื่อวานหน่อยนะ
ในหนังสือสัญญาก็เขียนไว้ชัดแล้วนะว่าไม่ให้ถามเรื่องนี้ แต่แกก็ยังคิดจะผิดสัญญานั่นงั้นเหรอ คงจะรู้สินะว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง รู้หรือเปล่าว่ากิลด์น่ะทำอะไรได้บ้าง ฉันสามารถรายงานเรื่องนี้ไปทางเมืองหลวงและหัวเมืองต่างๆได้ในทันทีเลยนะ แกน่ะ เข้าใจไหมว่านั่นหมายความว่าไง เราคุยกันจบแล้ว อย่าให้ฉันได้ยิน ยินแกพูดเรื่องนี้อีกนะ แรงกดดันน่ากลัวสุดเลยแฮะหัวหน้ากิลด์เนี่ย น่าเกรงขามกว่าที่เคยคิดซะเยอะเลย นักผจญภัยคนนี้ตัวหดเหลือนิดเดียวเลยไปเลย แม่หนู ท่าทางเจ้าบ้านนี่จะมากวนใจสินะ ไม่หรอกค่ะไม่ถึงขนาดนั้น เหมือนจะฆ่าเขาด้วยมือเปล่าเลยแฮะตะกี้ พวกที่จะโวยวายคงจะมีแต่พวกนั่นแหละ เห็นว่าปาร์ตี้ที่มาจากหัวหัวเมืองน่ะ พวกนั่นชอบมองเมืองเราเป็นคู่แข่งเลยลำบากน่าดู เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็เจ้านิวสินะ ถ้ามันยังไม่ยอมเลิกตอแยเธอสักทีแล้วก็คงต้องลงโทษสักหน่อยแล้วล่ะนะ จัดการเลยค่ะ ชาวเมืองนี่เป็นมิตรของเธอทั้งนั้นแหละ เพราะได้ยาจากสมุนไพรที่เธอเก็บมาซะเยอะ ทำให้จำนวนนักผจญภัยที่บาดเจ็บหรือตายก็ลดน้อย ในเมืองนี้ ในเมืองที่กำลังคนกำลังขาดแคลนแบบนี้ เธอช่วยไว้ได้มากจริงๆ วันนี้จะจ่ายค่าชิ้นส่วนพวกโอเกอร์ แล้วก็ค่าสมุนไพรที่เก็บมา แล้วก็จะเอาหินเวทจากโอเกอร์ให้ด้วย ค่ะ หนักหนักจังเลยนะคะ ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย รวมๆแล้วก็ห้าร้อยเหรียญทองแล้วนะ หา จริงๆต้องมากกว่านี้อีกนะ แค่โอเกอร์หลอตัวเดียวก็มีค่าประมาณ สองพัน เหรียญทองแล้ว แล้วเธอก็จัดการโอเกอร์ไปอีกสิบตัวด้วยนี่ นี่มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย ฉันยังรับ quest ปราบปรามไม่ได้นะคะ ช่างมันเถอะค่ะ แต่จะได้มาตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆแล้ว เก็บใส่กระเป๋า skill ช่องเก็บของแล้วกัน ก็นะ ถ้าไม่มีอะไรดีแล้วทางนี้จะช่วยเอง เรื่องคอยคุ้มครองแบบเมื่อกี้น่ะ เชื่อมือได้เลย ขอบคุณมากค่ะ เอาละได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วสินะ กลับเลยดีไหมนะ อ้าว คุณเลน คุณลิลลี่มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ เออ จะมาชวนพี่สาวไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ เออ ถ้างั้นให้ฉันไปกินด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะทำอาหารเองค่ะ จะดีเหรอคะ เอาแล้ว เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เออ ขอบคุณที่ชวนนะคะ แต่ให้ฉันไปด้วยจะดีจริงๆเหรอคะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ สีหน้าเคลิบๆของคุณลิลลี่น่ารักชัดไปค่ะ ซะด้วยสิ ยิ่งสีหน้าเคลิบๆของคุณเซเลน่านี่เล่นเอาใจเต้นเลย แล้วก็ถ้าสะดวกหัวหน้ากิลจะไปด้วยได้ไหมคะ ฉันด้วยหรือซุปกุ้งเข้มข้น กุ้งผัดซอสพริก ข้าวสวย นี่คืออะไรเหรอคะ เป็นเมนูอาหารที่ทำมาจากกุ้ง ซื้อมาจากหมู่บ้านริมทะเลทางใต้เยอะเลย กุ้งเนี่ยคือไอ้ที่มันแข็งๆแห้งๆเหมือน คาวนั่นน่ะเหรอคะ เออ นั่นน่ะคงเป็นเพราะทำไม่เป็นนะครับ พ่อครัวที่ไม่ได้อยู่ริมทะเลนี่ไม่รู้จัก การเอาเส้นดำหลังกุ้งออกสิ นี่เป็นเมนูใหม่ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้น วินาทีที่เอาใส่ปาก คลื่นธรรมชาติอันหลากหลายก็แพร่กระจาย รสชาติล้ำลึกราวกับทะเลที่ไร้ก้นบึ้ง รู้เหมือนจะ รู้รู้เหมือนจะจมหายไปในซุปนี่เลย นี่มันอะไรกันคะเนี่ย เพิ่งเคยได้กินของอร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ขนาดร้านอาหารชั้นหนึ่งในเมืองหลวงยังสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำซุปนี่ดูเข้มข้นจนน่ากลัวเลยฮะ เป็นรสชาติของกุ้ง ตอนที่กินกุ้งครั้งก่อนนี่ทั้งรสชาติและกลิ่นแย่มากจนไม่กล้ากินอีกเลย เสียงตอบรับดีจริงๆ ฉันเอาหัวกุ้งลงไปต้มแล้วคอยตักเศษไข่ต่างๆออก เท่านี้ซุปก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้ว กุ้งผัดนี่ก็อร่อยไม่แพ้กัน หยุดกินไม่ได้ ความเผ็ดร้อนหลังจากกินเข้าไปนี่ กุ้งผัดซอสพริกสินะ ฉันมีแป้งมันเอาไว้ใส่ตอนผัดแล้วแต่ ไม่มีโต้วานเจียงนี่สิ จะไปหาวัตถุดิบมาทำเองมันก็ยุ่งยากสุดท้ายเลยใช้เวทรังสรรค์ทำขึ้นมา เอาส่วนน้ำมันงารสเผ็ด ฉันก็ใช้พริกที่เก็บมาจากป่าข้างแม่น้ำทางตะวันออกเฉียงเหนือทำขึ้นมาตอนว่า เดี๋ยวสิลิลลี่ เธอจะกินมากไปแล้วนะ พี่ต่างหากล่ะกินมาตั้งแปดตัวแล้วนะ หนูคอยนับอยู่ ขอแค่มีซุปแล้วก็ฉันเติมข้าวได้เรื่อยๆเลย ก็จะอธิบายรายละเอียดการทำอาหารอยู่หรอกนะคะ แต่ระหว่างนั้นเกรงว่าจะโดนแย่งกินมาจนหมดก่อน ฉะนั้นเอาร่างเปลือยของสองสาวงามกับผู้ชายวัยกลางคนไปแทนก็แล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่ายังมีให้เติมอีกเพียบเลยกินเยอะๆเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยเป็นคนแบบนี้หรอกเหรอ ไม่ไหวแล้วกินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ กินมากเกินไปขยับไม่ได้ งั้นก็กินนี่ต่อไม่ได้สินะคะ เยลลี่นี่มันอะไรกันเนี่ย โปร่งใสสะท้อนแสงสวยจังเลยราวกับอัญมณีแถมกลิ่นยังหอมมากด้วย ตอนพยายามคิดค้นเครื่องปรุงอยู่ที่หมู่บ้านทางใต้ ฉันขอให้เขาเก็บสาหร่ายแดงมาให้ จากนั้นก็แปรรูปประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าทุกคนอิ่มแป้แล้วคงจะกินไม่ไหวหรอก เปล่าค่ะจะกินค่ะไม่สิ โปรดเอามาให้กินเถอะค่ะ ฉันก็จะกินค่ะกระเพาะของหวานน่ะมันอยู่แยกกัน ฉันก็ด้วยที่เพิ่งกินมาน่ะอร่อยมากแต่ยังไม่พออิ่มหรอก รสชาติขององุ่นที่กระจายอยู่ในปากความนุ่มนิ่มและความหวานของเยลลี่แถมกลิ่นที่ล้ำลึกนี่มันก็นี่มันไวน์แดงสินะ รสชาติของผู้ใหญ่ชอบใจจริงๆ รสสัมผัสกลิ่นสัมผัสของเนื้อ รูปลักษณ์ทุกๆอย่างกำลังสัมผัสรวมกันบรรเลงอยู่ข้างใน อ่า อร่อยจัง อือหือ อย่าบอกนะว่าความหวานที่ไม่มากเกินไปนี่ กับปริมาณขององุ่นได้สมบูรณ์แบบ แถมกลิ่นหอมที่กระจายไปทั่วปากแบบนี้แย่เลยฮะ เอ๊ะ เหมือน character ของทุกคนกำลังพังทลายลงเลยนะ นี่คือตัวตนที่แท้จริงเลย จบช่วงอาหารเที่ยง ทั้งอาหารและของหวานหมดเกลี้ยง ตอนนี้ทุกคนต่างอยู่ในสภาพเหมือนพุงจะระเบิดกันหมด หรือก็คือเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเองก็จะพุงแตกเหมือนกันค่ะ ถึงจะไม่รู้ว่ากำลังสู้อยู่กับอะไรก็เถอะ จบตอนที่สิบเก้า